ส่วนของนายกทักษิณเที่ยวนี้ผมก็พูดถึงเรื่องทฤษฎีการกลืนเลือด ก็คือ กลับมาครั้งนี้เนี่ยถ้าบอกว่าอ้าวขอ มีอภิสิทธิ์หน่อยนะนิรโทษกรรมนะ ไม่ต้องดำเนินการตามวิธีการอะไรต่างๆตามกฎหมายนะ ก็จะกลายเป็นท่านก็กลัวว่าท่านเนี่ยจะกลายเป็นเหยื่อของความขัดแย้งต่อไปอีกมันไม่จบท่านก็บอกว่ายินดีมา แต่ว่าการมาในครั้งนี้ก็ขอเรื่องเดียวก็คือเรื่องความยุติธรรม และเป็นไปตามกระบวนการที่มีอยู่แล้วก็ต้องกระบวนการนั้น ต้องเชื่อมั่นได้ด้วยนะว่า บุคคลที่ยึดอำนาจเนี่ยต้องไม่มีอำนาจอยู่เบื้องหลังต่อไปอีกเนี่ยเพราะมีอำนาจอยู่เบื้องหลังถ้าต่อสู้คดีแล้วมันไม่เป็นจริงเนี่ยขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงเพราะหลายคดีเนี่ยก็สั่งไม่ฟ้อง
ครับแต่ว่า คิดว่าจะไม่ใช้วิธีคิดแบบเดิมเช่นเมื่อปีห้าหก
ถูกต้อง
ที่อาจจะใช้วิธีการออกพรบนิรโทษกรรมส่วนปีหกหกถ้าหากว่ากลับจริงก็กลับมาแล้วก็เป็นไปตามกระบวนการถ้าพูดง่ายๆก็คือติดคุกก็ติดคุกหลังงานนี้ไม่เป็นไร แล้วจะมีกระบวนการต่อสู้คดีจะรื้อคดีอะไรขึ้นมาใหม่ก็ก็ไปว่ากันไปแต่จะไม่ใช้สิทธิพิเศษจากพรรคการเมืองจากการมีอำนาจรัฐอยู่ในขณะนั้นอันนี้คือสิ่งที่คุณยงยุทธมั่นใจได้เลย
คือวันนี้เนี่ยปัญหา ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ทุกคนมองเหมือนกันก็คือ มันเหมือนการเล่นฟุตบอล ถ้าทุกคนมันไม่เชื่อว่ากรรมการเป็นกลางเนี่ยนะเข้าข้างอีกฝั่งหนึ่งตลอดเวลาเนี่ยนี่คือปัญหาใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้อง ให้ทุกคนยอมรับด้วยว่ากรรมการเนี่ย เป็นกลางพอเป็นกลางแล้วการกล่าวหาการตัดสินการอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยุติธรรมนะ
ถ้าอย่างนั้นคุณยงยุทธคิดว่าทำไมถึงมีข่าวครอบครัว ตระกูลชินวัตรกลัวว่าครั้งนี้มันจะเป็นดีลที่ถูกหลอกอีกครั้งหนึ่ง
ผมยังไม่เคยได้ยิน
ครับ
เสียงจากคนในครอบครัวจริงๆที่เป็นภรรยาลูกบุตรหรือว่าญาติสนิทนะส่วนใหญ่ ที่ฟังมาเนี่ยก็คือเป็นแหล่งข่าว ทราบว่าไปทานข้าวแล้วว่าอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ถ้ารับฟังแล้ว ผมก็มีความรู้สึกว่าถ้า ความเป็นญาติเป็นพี่น้อง มีข้อกังวลไหมแม้กระทั่งผมเป็นลูกน้องผมก็ เอาเนี่ยก็ต้องมีความ
ต้องกังวล
ความกังวลเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าข้อกังวลที่ว่ามานี้ เรื่องการถูกหลอกหรือถูกอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องการวิจารณ์ทางการเมืองแต่สิ่งที่ห่วงที่สุดก็คือ เรื่องความปลอดภัยกับความยุติธรรมผมว่ามีแค่สองเรื่องในครอบครัวนะน่าจะเป็นอย่างนั้นแนวโน้มนะแต่ว่าจะได้พูดจริงหรือเป็นแค่แหล่งข่าวปล่อยข่าวมาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
ไอ้ความความเป็นห่วงความกังวลเนี่ยมันเกิดขึ้นกับครอบครัวได้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับผม
โดยโดยที่สถานการณ์เป็นแบบนี้แต่ถ้าถึงขั้นว่าเบรกเลื่อนไปก่อนเพราะเหตุผลนี้ครอบครัวยังไม่อยากให้กลับเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้ยังไม่เรายังไม่ได้ยินจาก จริงๆชัดๆนะจากตัวท่านเองด้วยซ้ำไป
คุณอุ๊งอิ๊งเคยให้สัมภาษณ์ก็เป็นธรรมดาที่คนเป็นแม่
เป็นห่วงใหญ่ฮะ
คุณเป็นภรรยา
ใช่เป็นห่วง
จะต้องกังวลแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะไปเบรกจะไปอะไร
ก็เป็นอยู่ที่การตัดสินใจของท่าน
ของคุณทักษิณเอง
ใช่
และคุณอุ๊งอิ๊งยังคงยืนยันด้วยซ้ำว่ากำหนดการยังคงเดิมนะค
โนืเลย
อก่อนก่อนวันเกิดเนี่ยนะครับยี่สิบหกกรกฎาคมสุดท้ายท่านจะตัดสินใจอย่างไรก็ไม่รู้แหละแต่คุณยงยุทธก็เชื่อมั่นว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตั้งรัฐบาล ตั้งได้หรือตั้งไม่ได้ของเพื่อไทย
ใช่
ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี
ผมมองครับผมมองงั้นว่าสิ่งหนึ่งที่ผมได้คุย ก็คือท่านบอกว่ามันนานเกิน สงสารเมียพูดแบบภาษาชาวบ้านนะ
ครับ
เลี้ยงหลานรับผิดชอบภาระทุกอย่างอะ แล้วแกต้องแบกภาระหมดทุกอย่างเนี่ยพี่ยังไงเนี่ย มันได้เวลาแล้วต้องกลับ
อืม แม้ว่าจะกลับมาแล้วก็ยังไม่ได้ไปอยู่บ้านปกติเนี่ยนะ
ก็ต้องกลับเพื่อมันยังเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
อืม
แต่ถ้าอยู่กันอยู่ในสภาพอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็แปลว่าภาระทั้งหลายลูกหลานโตขึ้นมาทุกวันทุกวันมันก็ไม่มีใครมา
ครับ
ดูแล
สุดท้ายคุณยงยุทธคิดว่าการตั้งรัฐบาลมันจะเดินไปอย่างราบรื่นคือถ้าตามไทม์ไลน์ก็อาจจะช่วงกลางเดือนกรกฎาคมโหวตเลือกนายกใช่ไหมครับสัปดาห์ถัดไปก็อาจจะได้เห็นครม.ถวายสัตย์ปฏิญาณก็ทำงานกันไปต้นเดือนสิงหาคมมันจะง่ายแบบนั้น
ผมผมเชื่อผมเชื่อเรื่องการตั้งนายกไอ้ตั้งประธานสภานะฮะ จะราบรื่นนะ
จบได้
คนอื่นดูแล้วว่าโอ้โห
เดี๋ยว
จะเป็นอย่างนั้นนี่ผมเชื่อเป็นอย่างนั้นสาเหตุที่ผมเชื่อเนี่ยเพราะมันอาศัยเสียงของสส
ครับ
เกินกึ่งหนึ่งคือสองร้อยห้าสิบในสภา แต่พอไปตั้งนายกเนี่ยจะมีปัญหาไหมก็เป็นข้อกังวลใจ
เรื่องสว
เพราะท่านสวนั้นท่านไม่ต้องรับผิดชอบกับประชาชนเหมือนสส และท่านต้องไปรับผิดชอบกับผู้แต่งตั้งท่านและผู้แต่งตั้งท่านก็ มีอำนาจอยู่ใน รัฐบาลที่ผ่านมาแล้วก็แผ่ซ่านมาถึงปัจจุบันเนี่ยนั่นคือผมกลัวจะเกิดวิกฤตทางการเมืองมากกว่า
ถ้าไปไม่ได้
ถ้ามันไม่เป็นไปตามเสียงที่ประชาชน ได้มีฉันทานุมัติ
แต่อย่างเลวร้ายที่สุดก็คือให้เพื่อไทยกับก้าวไกลคือจับกันไว้ จะเป็นคนของใคร
ผมเชื่อว่าถ้าก้าวไกลและเพื่อไทยไม่แตกกันนะฮะจับจับมือกันแล้วแถลงข่าวบนโต๊ะทุกนัดทุกเวลาไม่ว่าเรื่องอะไรมาด้วยกันไปด้วยกันเนี่ยเกาะกลุ่มกันไว้เนี่ยผมว่าเป็นความสุขครับ
แม้ว่าสุดท้ายนายกจะเป็นคนของใครก็ตามแต่ถ้าฝ่ายนี้ยังอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จะ
มีความสุข
ราบรื่นปลอดภัย
แล้วก็มอบให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินการเลือกตั้งต่อไป
ตรงตรงกันข้ามถ้ามีใครเข้ามาแทรกมาเบียดมาเป็นผู้นำแทนทางฝั่งนี้ วิกฤตในทางการเมืองแน่ๆเท่าที่เห็น
เป็นห่วงมากผมเป็นห่วงความรู้สึกส่วนตัวเป็นห่วง
เพราะมัน